อ่าตรงนั้นเราไปแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับอืมจะมีใครไม่เห็นบ้างเด่นขนาดนั้นถามจริงเราค่อยๆเข้าไปมันยังไม่มีใครเห็นโอเคเราค่อยๆเข้าไปครับ เราจะเข้าไปในสามสองหนึ่งแล้วกูมาเลย มาแล้วโดนได้พันนี่โอเค อันนี้เราไปไหนกันต่อครับ ทุกคนครับมาช่วยกันคิดว่ายังไงต่อ เหมือนว่าอันนี้จะอยู่ต่ำที่สุดหรือเปล่าอาจจะเรียงจากสูงไปต่ำหรือเปล่าครับระดับความสูง ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบได้สิ่งเราทำได้สิ่งเดียวก็คือเราต้องทดลองนะครับทุกคน คือถ้าทุกคนเจออะไรแบบนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นกฎง่ายๆนะครับก็คือการที่เราเจออะไรที่เราไม่รู้ครับให้ทุกคนตั้งสมมุติฐานไว้นะครับและเราก็ต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะที่เอามาพิสูจน์นะครับใช่ครับเราตั้งสมมติฐานเสร็จว่าอ่ะเราจะแก้ puzzle นี้ด้วยการยิงโคมไอยิงเสาน้ำสี่อันหรือเปล่าเราทำมาแรกเสร็จแล้วผลการทดลองเราออกมาว่าเฮ้ยเรายิงจุดจุดเอ่อไอเสาน้ำเสร็จแล้วสี่อันแต่ก็ยังไม่ติดอ่ะเราก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย การที่มันไม่ติดเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องระดับเข้ามาหรือเปล่าอะครับแล้วการทดลองที่สองของผมเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะ การยิงเสาน้ำที่อยู่ต่ำที่สุดแล้วก็ค่อยเรียงไปอันที่สูงที่สุดนะครับซึ่งการทดลองที่สองเนี่ยก็ให้ผลออกมาว่ามันล้มเหลวนะครับเราเรายังไม่สามารถ ผ่าน puzzle นี้ได้ครับซึ่งคิดว่าพิธีการต่อไปนะครับที่เราจะผ่าน puzzle นี้นะครับก็คือการทดลองที่สามนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นไปได้ว่ากระแสน้ำนะครับ
ต้องพูดว่ากระแสน้ำอ่ะโดยหลักๆแล้วนะครับตามหลักแรงโน้มถ่วงแล้วเนี่ยถ้าน้ำอยู่ที่สูงนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำตกเนี่ยถูกแรงโน้มถ่วงแรงของแรงโน้มถ่วงเนี่ยดึงลงมาให้อยู่จุดต่ำสุดนะคือไม่จุดต่ำสุดไม่ผิดคือโดนดึงให้ตกลงมาคือมันมีแรง G อยู่ครับซึ่ง
ทุกคนถามว่าแรง G คืออะไรครับพี่ แรง G คืออะไร ครับแรง G ก็คือ
แรงที่ทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งๆครับหรือวัตถุที่ความเร็วศูนย์เมตรต่อวินาทีเนี่ยเคลื่อนที่ไปจนเมื่อสิ้นวินาทีที่หนึ่งแล้วนะครับวัตถุนั้นนะครับจะมีความเร็วที่ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับหรือก็คือถ้าเป็นอีกหน่วยหนึ่งก็คือ สามสิบสองจุดสอง ฟุตต่อวินาทีนะครับโดยแรงดังกล่าวนะครับมีค่าเท่ากับแรงดึงดูดของโลกนะครับจึงเรียกแรงนี้ว่าแรงที่มีขนาด หนึ่ง จี นะครับ
แรง G นะครับมีความเร็ว เก้าจุดแปด วินาทีแล้วนะครับจะทำให้น้ำเนี่ยหรือว่าธาตุน้ำเนี่ยครับโดนดึงจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำนะครับซึ่งการที่เราจะแก้ puzzle เนี้ยก็คือยิงจากอันที่อยู่สูงที่สุดก่อนครับแล้วก็ยิงมาอันนี้ครับเสร็จแล้วทุกคนก็ยิงมาอันนี้นะครับ เสร็จแล้วทุกคนก็ยิงอันนี้ครับและทุกคนก็ยิงอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าหลักการสมมติฐานของผมเนี่ยยังผิดอยู่นะครับ โอเคเหมือนว่าเหมือนว่า puzzle นี้เราจะแค่มาถามน้องแล้วเขาก็น่าจะบอกแล้วแหละอ่าเหมือนว่าจะจริงนะครับเหมือนว่าเราแค่ถามน้องแล้วน้องก็บอกเราแล้วว่าเราจะเปิดอันนี้ยังไงนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมมั่วทุกคนอย่าไปจำนะครับ ผมนึกว่าคือแรง G นะเว้ย โอ้โหนิดเดียวเอง หลักสูตรแรง G เมื่อกี้เมื่อกี้ pattern คือนี่มานี่มานี่มานี่อ๋อ มันไม่ใช่แรง G แต่ว่าเป็นกฎไดนามิกข้อที่สองนี่
You serious?
<laughs>